รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมนะครับคุยกับเราได้สองช่องทางช่องทางแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวจะฝากคำถามฝากประเด็นอยากจะให้เราเล่นเรื่องไหนอยากจะให้เราเชิญใครมาคุยฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินเชิญได้เลยนะครับส่วนรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองครับย้ายเวลาเรียบร้อยแล้วย้ายเวลาจากวันอาทิตย์มาเป็นทุกวันพฤหัสบดีย้ายเวลาจากวันอาทิตย์มาเป็นทุกวันพฤหัสบดี สิบนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับหรือว่าชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเป็นตอนที่หนึ่งของบตท.บรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยบตท.มีหน้าที่สำคัญคืออะไรและอะไรคือกฎหมายที่บตท.กำลังเดินหน้าเตรียมแก้กฎหมายจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เตรียมจะขอสินเชื่อบ้านอย่างไรผมนั่งคุยอยู่กับคุณพรนิภาหาชัยภูมิกรรมการและผู้จัดการบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือบตท.เชิญติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับคุณผู้ฟังครับถ้าอยู่ระหว่างการวางแผนท่องเที่ยวนะครับต้องไปที่งานนี้เลยงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่สิบแปดนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยเฉพาะใครวางแผนอยากจะไปเที่ยวเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับบ้านพักสไตล์โดดเด่นเป็นบ้านโดมไม่ซ้ำใครสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมที่เพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีนะครับเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเพราะที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่บูธ ซี สองร้อย ถึง ซี สองศูนย์หนึ่ง นะครับบูธ ซี สองร้อย ถึงบูธ ซี ส สองศูนย์หนึ่ง ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ พบกับแพ็กเกจพักชิลเล่นมันทั้งครอบครัว ในวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์และพักผ่อนสบายๆในวันเสาร์ด้วยนะครับ หรือจะสอบถามโดยตรงไปที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทก็ได้ เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม นะครับ คุณผู้ฟังครับ ไทยเลนอาคาจัดโปรโมชั่นฉลองเทศกาลตรุษจีน กระตุ้นให้คนไทยเช่ารถขับเที่ยวแบบเฮงๆ กับโปรโมชั่นไทยเรนอาคาแจกอั่งเปาลุ้นเช่าฟรี ต้อนรับปีลิงไปกับไทยเรนอาคานะครับ ลุ้นรถเช่าไปกับเที่ยวฟรีๆกันทุกสัปดาห์ อีกทั้งมอบรถเช่าราคาพิเศษทุกรุ่นสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ พบกันได้ที่ สามสิบ สาขาทั่วไทย และช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเลนอาคา เพนาวเท่ากับเพเลสนะครับ เริ่มต้นด้วย Toyota Vios เก้าร้อย บาท Toyota Altis หนึ่งพันยี่สิบ บาท Toyota Camry หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท หรือถ้าเป็น Toyota Fortuner และ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น และยังไม่พอนะครับ เช่าครบทุก สองพัน บาท ลูกค้าจะได้จับอั่งเปาลุ้นของรางวัลอีกมากมาย ที่ทางไทยเรนนาคาเตรียมไว้รอทุกสาขาอีกด้วย ราคาเฮงๆแบบนี้จนถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น เช่ารถโทรเลยครับ ไทยเรนนาคา ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับจะให้ไปดูกรณีศึกษาของทีวีดิจิตอลกันบ้างนะครับ ไปดูกรณีของ New ที วี นั่นเอง ผมเรียนเชิญกรรมการบริหารบริษัท ดี เอ็น Broadcast จำกัด ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ New ที วี คุณปรเมศ เหตระกูล ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณปรเมศ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนา
ขอบคุณที่ให้เกียรติสละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณปรเมศครับนะ
ครับครับยินดีครับ
ก่อนอื่นครับช่วยให้ภาพหน่อยว่าสำหรับทีวีดิจิตอลเนี่ยในปี ห้าแปด ที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาหมาดๆเนี่ยปีที่แล้วภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ คุณปรเมศช่วยสะท้อนให้เราฟังซะหน่อยก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงต้นปีเนี่ยนะครับเรื่องทีวีดิจิทัลเนี่ยผมถือว่ายังเป็นของที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็เวลาเราไปเจอลูกค้านะครับ
อ่า
จะเป็นลูกค้าเอเจนซี่โฆษณาหรือว่าลูกค้าตรงนะครับ ก็จะไม่ค่อยรู้จักว่าทีวีดิจิทัลคืออะไรนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังหรือผมว่า
ครับ อืม อ่า
quarter ท้ายๆเนี่ยคนรู้จักค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็
อืม
ข้ามมาถึงต้นปีนี้เนี่ยผมว่าภาพเก่าๆเนี่ยจะไม่ใช่ละจะเปลี่ยนไปเยอะละเพราะว่า
เพราะว่าผู้คนรู้จักมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผู้คนรู้จักมากขึ้นนะครับในทั้งคนวงการโฆษณาหรือว่าผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะรู้จักกันดีมากขึ้นครับ
อ่า อ่า นะก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายมากยิ่งขึ้น ทั้งเอเจนซี่โฆษณาแล้วก็ฐานคนดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่งส่งผลดีนะครับในตอนนี้ส่งผลดี
อ่า ครับ แล้วถ้าถามเฉพาะตัวของ
ครับ
New ที วี ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปีที่แล้วครับ คุณปารเมศ
New ที วี เนี่ยนะครับปีที่แล้วเราพยายามขายลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าตรงซะส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างอย่างที่เรียนตอนแรกว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักเป็นที่แพร่หลายนะครับก็ยอดขายเราไม่ค่อยดีมากนะครับจริงๆก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราประมาณไว้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าทาง
อืม ครับ
New ที วี เราเราได้วางแผนว่าการลงทุนนี้มันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
คือคือตอนแรกเนี่ยอาจจะประเมินไว้สั้นไปนิดนึงคือตอนแรกเราก็คิดว่าสามปีเนี่ยน่าจะกลับมาพอมีรายได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะคล้ายๆว่าถึง
อืมอืม ครับ
break even นะครับแต่ว่าพอทำเข้าจริงๆเนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าเวลาเนี่ยคงต้องยืดไปอาจจะห้าปีถึงหกปี
อ่า ครับ อ๋อ เดิมคิดว่า
นะครับ
สาม ปีน่าจะถึงจุดคุ้มทุนนะฮะ พอตามไปตามไปเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนจุดคุ้มทุนให้ยาวนานขึ้นมาอีกสักนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วการมีฐานลูกค้าแฟนๆหนังสือพิมพ์ Daily News เดิมเนี่ยช่วยได้เยอะไหมครับ คุณปารเมศ
ช่วยได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้ตอนที่เราประมูลเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะทำรายการทีวีที่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้มีพัฒนาการในสังคมให้มันดีขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องละครเรื่องอะไรซึ่ง
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้เนี่ย New ที วี ไม่มีเลยนะครับหรือว่าเราทำรายการเลือกรายการที่เข้ามาเนี่ยเพื่อให้สังคมเนี่ยได้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยคือเราเน้นไปที่กลุ่มครอบครัวในเมืองนะครับที่อันนี้เป็นกลุ่มที่เราตั้งเป้าไปโดยตรงเลยนะครับ
อ่า ครับ นะ ก็จะเน้นกลุ่มครอบครัวในเมืองเป็นหลักอย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณปารเมศ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าแล้ว แล้วอะไรคือตัวคอนเซปต์สำคัญของ New ที วี ครับ คุณปารเมศครับ
คือ New ที วี นะครับปัจจุบันนี้นะครับเราเป็นที่หนึ่งนะครับในสายข่าวและสาระนะครับในปีที่แล้วเนี่ยหกเดือนหลังเนี่ยเราเราอยู่ครองที่หนึ่งมาตลอดนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้มันได้ดีกว่ากว่าเดิมคือคือตอนนี้เราถือว่าเราเป็นที่หนึ่งในหมวดข่าวสารนะครับเราก็พยายามจะดันตัวเองขึ้นไปเนี่ยคือท่านในกลุ่มดิจิทัลตอนนี้เราอยู่ประมาณอันดับ
อ่า อ๋อ ครับ อ่า
สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ
ครับ
แต่ในปีนี้เนี่ยผมว่าเราต้องพยายามทำให้ได้ตัวเลขตัวเดียวขึ้นมาให้ได้
อืม
นะครับ
ครับ
โดยที่เราจะเน้นเรื่องสารคดีและข่าวนะครับ
อ๋อ เออๆๆจะเน้นเรื่องสารคดีและข่าวเพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเหรอครับคุณปารเมศครับ
สัดส่วนเนี่ยผมว่าปัจจุบันนี้นะครับผังรายการเราเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยนะครับเรามีสารคดีให้ดูสามชั่วโมงเต็มนะครับตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ
อา ครับ
ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็ให้ดูอีกสามชั่วโมงนะครับตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ช่วง prime time นะครับสองทุ่มครึ่งเราก็มีสารคดีให้ดู
อา
อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งเหมือนกัน
ครับ โอ้โฮ
นะครับ
ฟังดูแล้วก็สารคดีก็เยอะเหมือนกันนะครับคุณปารเมศ
ครับครับครับคือผมว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากช่องทีวีมีค่อนข้างเยอะนะครับเราเราก็พยายามจะสร้างจุดที่มันชัดเจนในช่องนะครับว่าช่องเราเนี่ยเป็นสารคดีนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีข่าวซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ
อา อา
เอ่อช่วง หกโมงยี่สิบ นะครับตอนเย็นนะครับโดยประมาณเนี่ย
ครับ อืม
คือเราก็มีรายการหมายข่าวซึ่งดำเนินรายการโดยคุณอัญชลีไพรีรัตน์ซึ่ง
อ๋อ พี่ปองอา
พี่ปองก็เป็นที่รู้จักกันค่อนข้างแทบจะทั้งเมืองแล้วมั้งฮะตอนนี้
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าแนวโน้มและก็การปรับทิศทางต่างๆของทาง นิว ที วี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวให้คุณปรเมศช่วยไล่เรียงให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าตกลงผังหรือว่าโฉมหน้าของ นิว ที วี ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะมีการปรับที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดจากปีที่แล้วเนี่ยจะมีตรงไหนยังไงบ้างครับ คุณปรเมศช่วยไล่เรียงให้ฟังซะหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่า
คือผมว่าช่องเราเนี่ยนะครับคือถ้าคนที่ไม่ชอบละครเนี่ยผมว่าลองเปิดมาดูช่องเรานะครับ
อ่า ครับ
อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับเรื่องสารคดีเรามีให้ดูทั้งวันนะครับแล้วก็เป็นสารคดีคือดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ดูแล้วมีความรู้เพิ่มนะครับแล้วก็ยังได้ความบันเทิงอีกนะครับแล้วก็
อ่า เป็นเป็นเป็นสารคดีเกี่ยวกับอะไร เป็นสารคดีด้านไหนครับคุณปรเมศ
สารคดีเราเนี่ยนะครับเป็นสารคดีที่ดูค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคือไม่เบื่อนะครับแล้วเรามีตั้งแต่สัตว์ป่านะครับสัตว์ในบ้านนะครับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณีเรื่องการท่องเที่ยวนะครับคือ
อ๋อ อ่า อ๋อ อืม ครับ
คือถ้าพูดถึงสารคดีเนี่ยผมว่าเราสมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะดีที่สุดในในประเทศแล้ว
อ่า ถ้า ถ้านึกถึงสารคดีต้องช่อง นิว ที วี เลย มีสารคดีให้ดูอย่างหลากหลาย
ใช่ครับ
สัตว์โลกก็มีศิลปะวัฒนธรรมก็มีหลากหลาย ด้วยสัดส่วนผังรายการนี้จะมีสารคดีเยอะมาก
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นจุดขาย ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญของช่อง นิว ที วี เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับบันเทิงเนี่ยเราจะมีนิดนึงนะครับเอ่อเป็นซีรีส์ของฝรั่งนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้คนดูนะครับ
อ่า <chuckles> อ๋อเออ อืม
แต่ว่าก็คือจะมีเขาเรียกว่ามีสิ่งอัศจรรย์เล็กๆน้อยๆนะครับคือไม่ไม่ถึงกับเป็นแบบเยอะแยะนะครับแต่ว่าจะสร้างแรงบันดาลใจจะเป็นพวกซุปเปอร์ฮีโร่
ครับ อ่า อา
นิดๆนะครับ
อาๆๆถามว่าซีรีส์ฝรั่งมีบ้างไหมมีนะแต่ว่าพยายามจะให้อ่าสร้างแรงบันดาลใจกับผู้ชมซึ่งเป็นกลุ่มครอบครัวในเมืองเสียมากกว่าอย่างงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อานะ
นะครับ
แล้วแล้วเป็นไงครับกระแสตอบรับดีไหมซีรีส์
กระแสตอบรับดีนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเรื่องไอ้ซูเปอร์แมนแห่ง Smallville ซึ่งเป็นเรื่องที่ดูง่ายๆแล้วก็จะเข้าใจว่าคนนี้เนี่ยมีอภินิหารหน่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะออกมานานแล้วนิดนึงแต่ว่าพอพอเราฉายมาเนี่ยเราฉายสลับกับเรื่องเอ่อ
อา ครับ อืม
Grimm กับ Fringe ด้วยนะฮะในในในช่องนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งพอเราหยุด Smallville เราฉายไปห้าซีซั่นนะครับแล้วก็เราขอเบรกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะหมายความว่าให้ให้คนเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะครับ
อา ครับ
ซีซั่นที่หกเนี่ยตอนนี้เราฉายกลับมาแล้วแต่ว่าระหว่างที่เราหยุดไปเนี่ยก็มีคนโทรติดต่อเข้ามาเยอะแยะเลยบอกว่าเฮ้ย
อา <chuckles>
ซีรีส์ซีรีส์เรื่องนี้หายไปไหนหายไปไหนจะฉายจนจบไหมอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า
อ๋อ มีกระแสเรียกร้อง
ใช่เราก็คงต้องเรียนว่าเราเราฉายจนจบซีซั่นที่สิบเลยนะครับ
อา อานะเพราะฉะนั้นแฟนๆอดใจรอนะครับมีกลับมาแน่นอนนะครับนะ
ครับ
เมื่อครู่คุณปรเมศพูดถึงเรื่องรายการข่าวใช่ไหมครับรายการข่าวจะมีช่วงไหนแล้วก็ใครมาเป็นผู้ดำเนินรายการบ้างครับเนี่ย
ครับตอนนี้นะครับข่าวเนี่ยนะครับเรามีตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับมีคุณวรรณสิริสิริวัลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับคู่กับคุณต๊อบซึ่งเป็นรายการที่เราออกแบบเพื่อให้คนดูเนี่ยดูง่ายๆนะครับแล้วก็เข้าใจง่าย
อืม ครับ ครับ
ส่วนตอนเที่ยงเนี่ยเรามีคุณน้อยสัตตกมลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มพอบ่ายโมงเนี่ยเรามีรายการ
อ๋อ อ้อๆๆครับ
New Talk ซึ่งดำเนินรายการโดยคุณอัญชลี
อืม อ๋อพี่ปองพี่ปอง
เป็นหลักเหมือนกันพี่ปองนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองตรงนี้เนี่ยเรามีออกวิทยุด้วย
อา
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ
ครับ
แล้วพอ หกโมงยี่สิบ นะครับโดยประมาณก็คุณอัญชลีถึงสองทุ่มครึ่งนอกจากนั้นเนี่ยปิดท้ายนะครับข่าวถ้าใครไม่ได้ดูมาดูห้าทุ่มครึ่งก็มีคุณประวันจะสรุปข่าวทั้งวันให้เราฟังทีหนึ่งตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ
อ๋อ ครับ อา นะอันนี้เป็นเรื่องของข่าวเป็นเรื่องของทันสถานการณ์ตามสไตล์ของ
ครับ
New ที วี นะครับนะ
ครับ
ทีนี้ครับด้วยความเคารพครับคุณปรเมศในขณะที่หลายๆช่องก็บอกว่าการจะเรียกกระแสการจะเรียกเรตติ้งเนี่ยมันต้องละครมันต้องกีฬาอย่างฟุตบอลหรือว่ามวยอย่างเงี้ยประเด็นเหล่านี้คุณปรเมศมองยังไงเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงครับคุณปรเมศ
ตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคือพวกนี้เนี่ยเรียกกระแสแล้วก็เรียกเรตติ้งได้ แน่นอนนะครับแต่ว่า
อาๆๆ
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนตอนแรกว่าช่องมียี่สิบกว่าช่องตอนแรกเมืองไทยเรามีแค่ประมาณสี่ช่องหรือหกช่องนะครับถ้าว่าไปแล้ว
ครับ เมื่อก่อนมีให้เลือกน้อย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนของเราเราเราชัดเจนฮะว่าว่าเราไม่ไปละครไม่ไปกีฬา
เออ อืม
ณเวลานี้นะครับเพราะว่าผมว่าตอนนี้เราเราต้องสร้างความแตกต่างให้เห็นให้ชัดว่า
อืม
ช่องเรามีลักษณะแบบนี้ถ้าคนที่ชอบสารคดีและข่าว
ครับ
เรามีนำเสนอแล้วผมว่าช่องเราก็พิสูจน์แล้วว่า
ครับ อืม
ช่องเราเนี่ยคือเป็นผู้นำตรงด้านนี้
ครับ อ่า ด ด้วยความเคารพครับ แต่ว่าการเพิ่มขึ้นของเรตติ้งมันก็อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะช้าหน่อยหรือเปล่าครับคุณปารเมศ
ใช่ครับตรงนี้แต่ว่าเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยผู้ชมของเราเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่กับเราแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากตรงนี้เนี่ยผมว่าเราพยายามสะสมเขาเรียกว่าค่อยๆเรียกผู้ชมเข้ามาดูเรื่อยๆผมว่าถ้าใครได้มาลองดูแล้วเนี่ยก็จะติดใจในช่องเรานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่นำเสนอไม่เหมือนไม่เหมือนช่องอื่นนะครับ
อืม อืม อา ครับ อา ครับ อ๋อ มีคำเตือนด้วยนะครับว่าระวังนะมาดู New ที วี แล้วจะติดใจ <laughs> นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เอ่อคือ คือมั่นใจว่าเรื่องสารคดีกับเรื่องข่าว แล้วก็เน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นครอบครัวในเมืองเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดขายที่เป็นจุดแตกต่างที่ชัดเจน แล้วก็จะเป็นการสร้างฐานผู้ชมที่ยั่งยืนได้ในระยะยาวๆ อย่างนั้นใช่ไหมครับ คุณปรเมศครับ
ใช่ครับใช่ครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในในช่องเราเนี่ยนะครับเราเรายังมีรายการที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนที่จะต่อเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเราเรามีรายการที่สามารถชิงทุนการศึกษาเข้าเรียนที่เอ
ครับ อ๋อ เออ ๆ ๆ อืม
แบค ได้นะครับอันนี้เนี่ย
อ๋อโอ้โฮ
เราร่วมมือกับ เอ แบค นะครับแล้วก็มีมูลนิธิสำรวจโลกนะครับ
ครับ ครับ
คือให้เปิดเข้าไปดูแต่ว่าปีนี้เนี่ยคือเนื่องจากเราทำไปปลายปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะสมัครไม่ทันละ
ครับ อา
แต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือคุณครูที่ได้ยินนะครับก็
ครับ
ให้ลองเปิดเว็บ e-listening นะครับ dot a u dot e d u นะครับ
อืม
คือถ้าเกิดคุณดูสารคดีตอนช่วงสองทุ่มครึ่งทุกวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะฮะเพราะว่าทุนเนี่ยเราเราเราจะเน้นภาษาอังกฤษแล้วคุณจะมีโอกาสสมัครชิงทุนได้เลยนะครับ
อา อ๋อ อ้อ ๆ ๆ อา ขอตัวเว็บไซต์ช้า ๆ ชัด ๆ อีกสักรอบได้ไหมครับ คุณปรเมศครับ
ครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ e-listening นะครับ e l i s t e n i n g dot a u dot e d u
อา นะ เข้าไปติดตามทางช่องทางนี้ได้ด้วยนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นี้นะครับ
ครับ ครับครับ
โอ้โฮ นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งด้วยสำหรับน้องๆนักเรียนที่ ที่รักการเรียนนะครับ แล้วก็ชอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรู้ต่างๆนะครับ อ่า เอาละครับ คุณปรเมศครับ ดังนั้นแล้วอะไรคือเป้าหมายนะครับ ที่ทาง New ที วี ตั้งไว้ในปีนี้ ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้บ้างครับคุณปารเมศครับ
คือที่เรียนตอนแรกนะครับเราตั้งเป้าหมายว่าปีนี้เนี่ยเราต้องอยู่ในหนึ่งในสิบของอันดับทีวีดิจิทัลให้ได้นะครับอันนี้
ต้องเข้าไปอยู่ในท็อป สิบ อ่า
ท็อปสิบ ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นเป้าหมายหลักของเราณตอนนี้แล้วก็อย่างที่เรียนว่าผู้ชมเนี่ยถ้ายังไม่เคยชมผมว่าต้องลองเปิดดูนะครับ
อ่า คุณปรเมศครับทำไมใครที่ยังไม่เคยหมุนมามาดูช่อง New ที วี เนี่ยจึงไม่ควรพลาดและควรจะแวะมาเยี่ยมชมช่องนี้เชิญครับ
ครับคนไม่ชอบละครนะครับผมว่าลองมาดูที่ New ที วี นะครับแล้วท่านจะอยู่กับเราได้ทั้งวันนะครับแล้วเจ็ดวันเนี่ยเราจัดผังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับท่านไม่ต้องจดจำอะไรเยอะแยะหมายความว่าเจ็ดวันเนี่ยสมมติว่าเวลานี้สองทุ่มครึ่งท่านอยากดูสารคดีมีให้ดูทุกรูปแบบนะครับนอกจากดูเฉยๆแล้วยังได้ความรู้นะครับ
อืม
นอกจากได้ความรู้ถ้ามีคนที่จะเข้าต่อระดับมหาวิทยาลัยยังมีทุนให้นะครับ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากไว้กับบรรดาคุณผู้ชมโดยทั่วไปใช่ไหมครับคุณปรเมศครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ช่วงข่าวของเรานะครับตกไปนิดหนึ่งว่าทุกๆต้นชั่วโมงเรามีข่าว
นะฮะ อืม
ให้ดูด้วยนะครับซึ่งเป็นข่าวที่ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็กระชับสั้นง่ายนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครชอบประเภทเนื้อหาสาระแต่ไม่หนักจนเกินไปนะครับทั้งเรื่องของสารคดีเรื่องของข่าวเรื่องของความรู้นะครับแล้วก็ดูได้ทั้งครอบครัวมีความรู้ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ได้ความบันเทิงใจไปด้วยเนี่ยก็ต้องช่อง New ที วี นั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณปรเมศครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณยุทธนาขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับคุณปรเมศเหตระกูลกรรมการบริหารบริษัท ดี เอ็น บรอดคาสต์ จำกัดผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ New ที วี ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นส่วนเสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับติดตามให้ได้ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน